นภัส สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ เพลงนี้รู้จักกันหรือเปล่าพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมถ้าร้องได้ช่วยกันร้องนะ
ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธอ อยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไรบ้าง ว่าฉันนั้นรักเธอ
ทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุก
อาจเป็นเพียงฝัน
แต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริง
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจฉัน ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากนะฮะ มาต่อ การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน โอ้ แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไรทุกคนว่าฉันนั้นรักเธอ
ให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุก
อาจเป็นเพียงฝัน
แต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริง
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอเอามา พิม ไว้ในหัวใจ ว่านั่นคือเธอคนเดียวคนนี้ตลอดไป Yeah. No, yeah. No. ก็ฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันนั้นละเพ้อถึงเธอทุกอาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันนั้นรักเธออาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเอาเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่า ในใจฉัน
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ นะเดอะพาซิโอลาดกระบังต้อนรับทุกคนวันนี้แล้วก็ จ้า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 สวัสดีครับ น้องแพนเค้ก น่ารักมากนะฮะ วันนี้เรามาทีมเดียวกันเลยนะทีมแอปแบลครับผม นะครับวันนี้ก็ มาร่วมงานที่เดอะพาซิโอลาดกระบังแล้วก็นะครับก็ขอสวัสดีนะฮะ คุณเก๋ครับสวัสดีครับผู้บริหารของเดอะพาซิโอนะครับผมก็ทราบมาว่าคุณเก๋เกิดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเกิดก็เกิด หลังผมสามวัน ผมเกิด ยี่สิบสาม ตุลาขออนุญาต Happy Birthday ให้คุณเก๋ด้วยครับผม Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
to คุณเก๋ มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ The Paseo นะครับอยู่คู่กับพวกเราไปนานแล้วก็อย่าลืมจ้าง GuN NAPAT ไปร้อง นะครับปีหน้าก็ได้นะครับผมยินดีมากๆเลยนะฮะเอาละครับผมวันนี้ก็มีเพลงมาฝาก นะครับแฟนๆ GuN NAPAT มารอกันตั้งแต่กี่โมงเนี่ย หลายโมงใช่ไหมฮะ หกโมงเลยเหรอ น่ารักมากวันนี้บ่ายสองเหรอ โอ้โห เพื่ออะไรเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร ไม่รู้เวลาโชว์ น่ารักมากนะฮะ สวัสดีสาวๆไหนใครที่อายุต่ำกว่ายี่สิบบ้างขอดูมือสูงๆหน่อยครับผม นี่เลย เพิ่งสิบแปดเพิ่งสิบแปด ไม่เชื่อเหรอนี่นี่ผมดูเด็กขนาดนี้เนี่ยนะ นี่อุตส่าห์เอาผมลงให้มันดูแบ๊วๆแล้วนะ นะฮะ นึกถึงภาพตอนที่ผมประกวดใหม่ๆนะครับก็จะใส่เสื้อผ้าสบายๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า เหมาะกับอากาศที่ค่อนข้างที่จะแบบนะวันนี้ร้อนไหมฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมีผมอยู่เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะเย็นแน่นอน เพลงต่อไปเพลงนี้ นะครับเป็นเพลงที่ อยากจะบอกทุกคนว่า นะครับใครที่รักหรือว่ามีคนที่รักอยู่นะครับขอให้ทุกคนได้ บอกเขาหรือว่าแสดงออกความรักกับเขาให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะเขาจะอยู่กับเราหรือเปล่ากับเพลงเพลงนี้ครับผมไม่มีใครรู้นะจ๊ะ
คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือว่าวันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อ ไป Let's go. คนที่รักแค่ผมไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีๆซึ้งฉันฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กั น ก็เป็นแค่คำว่า ทำให้ฉันฝันเติมรักกันเรื่อยไป Yeah ต่อจากวันนี้ก็จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กันต่อไป คนมีความรักส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับผม Yeah.
You got me in the mood, do whatever you let. No else, that's a no, though, and they don't have to care, so I know you waiting, baby.
เป็นแค่คำว่าพร้อมกันทำให้ เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร อยากรู้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อ ไป ต่อไป yeah. Oh, no, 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 no.
ขอบคุณมากครับผมขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะฮะ โเป็นไงชอบป่ะ นะครับขอบคุณมากนะครับผมก็ เป็นครับครับ ได้ครับเดี๋ยวน้องแพนเค้กเสียงเบานิดนึงเนาะ นะฮะ ไม่ได้เหรอถ้าเสียงดังไม่รักนะ โอเคนะ นะครับก็ จะไม่เป็นไรครับรัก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  นะครับอ่ะ วันนี้ก็มาร่วมงาน The Paseo ก็ต้องบอกว่า หลายๆสาขาที่ไปครับก็จะมีคนมาให้การต้อนรับเยอะแยะมากมายแบบนี้ด้วยนะก็ ดีใจที่วันนี้มีน้องๆหนูๆมาด้วยนี่ผัดแป้งมาแต่เช้าเลยเหรอ มีใส่เสื้อพี่สีฟ้าพี่กันด้วยเหรอไหนขอยืมหน่อยครับ ขอดูหน่อยแล้ว ฮะ น่ารักจังเลย ชื่ออะไรครับ อะไรนะคะ นมหนาว ลมหนาว เอาฟันยังไม่ค่อยมีไง ลม นะฮะน้องชื่ออะไรคะ เย้ครับผมนะฮะ เรียนหนังสือยังเรียนหนังสือยังรู้จักพี่กันปะ รู้จักปะ ไม่รู้จักเหรอ ไม่รู้จักพี่กันเหรอ โหเสียใจ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่กันร้องเพลงให้ฟังโอเคไหม มีเพลงหนึ่งไปนั่งที่ก่อนนั่งที่ก่อนเพลงนี้เป็นเพลงที่เหมาะกับคนที่มีความรักแล้วก็รู้สึกว่า กลัว กลัวอุปสรรคจะเข้ามามากๆอย่างเช่น ผมกับแฟนคลับผมนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้กันว่า ต่อให้มีอุปสรรคเข้ามาแค่ไหนก็ตาม ต่อจะให้มีศิลปินดาราเดอะสตาร์มากี่รุ่นก็ตาม ถามว่าผมกลัวไหม มันก็มีบ้างอะ แต่ผมมั่นใจในความรักที่เรามีให้กันครับว่า ทุกวันนี้เราอยู่กันมาถึงกี่ปีแล้วฮะ หกปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดอะสตาร์ปีหกจนถึงตอนนี้เดอะสตาร์ปี สิบเอ็ด ทุกคนก็ยังนั่งหน้าสลอนอยู่ตรงนี้ หลายๆคนที่ ชื่นชอบผมก็ยังคงมาให้กำลังใจผมอยู่ตรงนี้นะฮะเพลงนี้ครับผมมอบให้กับทุกคนครับเหมาะมากๆกับเพลงนี้ไม่มีตรงกลางครับผม ขอดูมือสวยๆหน่อยครับผม เย้ ด้านบน น่ารักมาก
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ รู้จากเธอไม่ใช่ใค จะบอกอีกทีถ้าไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน แต่ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ โอ้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ทุกคนน่ารักมากๆจริงๆแล้วก็ดีใจที่ มองไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะครับผม มาต่อ
แต่ระแวงกันทุกวี่วัน นั่นมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มที่จะจืดจางหายไป ไว้ใจกันได้ไหมเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามานินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ทุกคนใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ No no
ด้านหน้านี้ขอเสียง คนน่ารักหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากครับผม พร้อมกันไป
ใครที่พยายาม ก็จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใคร ถ้าที่เรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ
พูดถึงเรื่องแต่งงาน ไหนใครที่แต่งงานแล้วบ้างครับผมมีไหม มีแต่ไม่กล้ายกไง รู้ไง รู้ไง จะจะรอพี่กันเหรอ งั้นก็รอไปอีกนานเลยนะฮะ โอ้โหแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะฮะ อยากให้ผมแต่งงานอายุเท่าไหร่ครับ สี่สิบอะฮะ คุณคิดถึงลูกผมบ้างไหมฮะ ลูกผมจะปกติไหมฮะ นะครับก็เป็นเรื่องของเวลาเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วก็ผมคิดว่าเอ่อเราสามารถจะใช้ชีวิต ใช้ชีวิตนะครับผมกับคนที่ เราอยากอยู่ด้วยได้ก็คิดว่าน่าจะได้แหละเนาะ สามสิบนะสามสิบนะฮะ อ่ะ วันนี้มีหลายๆคนที่ผมร้องเพลงไปแล้วก็ มีคุณพ่อคุณแม่นะครับผมคุณป้าคุณน้าที่แบบว่าร้องตามกันไม่ค่อยได้ อาจจะไม่ทันยุคนี้เท่าไหร่ นะครับผมน่าจะเป็นพวกแบบยุคแบบว่า
สิบหกปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น
ใช่เหรอ พี่เก๋ทันไหมฮะพี่เก๋ไม่ทันนะครับผม คนเกิดในตุลาเนี่ยหน้าตาดีทุกคน ถูกป่ะ มีใครบ้างอ่ะมีพี่เก๋ เมื่อวานมีก้างมานะครับผมแล้วก็กันภัทรนะครับผม <laughs> จ้ะ นะฮะ ตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ สองทุ่ม นะครับผมก็คิดว่า ทุกคนยังโอเคอยู่นะโอเคไหมฮะ อยากสนุกกันหรือยัง ถ้าอยากอีกแป๊บหนึ่ง เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ อยากร้องให้กับทุกคนมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ คิดว่าเป็นเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลง นะครับชื่อว่าน่าจะร้องตามกันได้เยอะเยอะเหมือนกันเป็นเพลงที่วัยรุ่นเนี่ยชื่นชอบเลยดังมากๆเพลงนี้ ถ้าขึ้นมาปุ๊บต้องร้องตามได้ มา
รู้ทั้งรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ทั้งรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉันรัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมี แค่เธอ No, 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 no. รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งใจเธอก็มีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง โอ้โหแต่ฉันว่าไง รักเธอไปแล้วทั้งใจก็รู้ว่าฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี โปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ
ท่อนสุดท้ายนะครับผมใครที่ตัวเองมีคนที่กำลังต้องการที่จะขอร้องเขานะครับผมช่วยกันร้องดังๆเลยว่า
โปรดรัก รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ โอ้